สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคิมนะคะ ตอนนี้ก็เวลา 16 นาฬิกาแล้วนะคะ คิมก็ยังอยู่ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เลยนะคะ ยังอยู่โซนเขาพระเลยนะคะ วันนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะเดี๋ยวคิมก็สำหรับ EP นี้นะคะ EP 3นะคะคิมก็จะพาท่านผู้ชมมาอัปเดตปลานะคะ ที่ได้กันวันนี้นะคะ ว่าได้เท่าไหร่นะคะเชิญไปชมกันนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศ นี่นะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ เวลาเย็นแล้วนะคะ บรรยากาศเย็นนะคะ นี่นะก็จะมีพี่ๆนะนักตกปลานะคะ ก็มาตกปลาอยู่เป็นระยะระยะนะคะ ตอนนี้ก็จะมีพี่ๆนะนักตกปลานะคะ ก็ได้ทยอยกลับกันบ้างแล้วนะคะ ด้านขวามือของคิมนะคะ ก็จะมีพี่ๆนะนะคะ นักตกปลาก็กลับทยอยกลับแล้วนะคะนี่นะคะคิมก็พามาชมบรรยากาศยามเย็นนะคะ เวลา 16 นาฬิกาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ 16 นาฬิกาแล้วค่ะนี่นะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ โอ้โห นี่ดูนี่นะ ดูเจ้าสุนัขนี่ ดูอยากเล่นกัน อยากเล่น อยากเล่น อะไรลูกหืมหืมอะไรลูกหืมหืมเล่นอะไรกันเนี่ย เล่นอะไรกันเนี่ยหืมหืมเล่นอะไรกันเนี่ยหืมหืมหืมเล่นอะไรกันเนี่ยหืมดูความน่ารัก ดูความน่ารักนี่นะเนี่ยคะตอนนี้ลมช่วงเย็นนะคะ รู้สึกว่าลมจะพัดนะคะ แรงขึ้นมากกว่าตอนเช้านะคะ ตอนกลางวันนะคะเนี่ยคลื่นก็จะมีมากขึ้น มากกว่าช่วงตอนเช้านะคะ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศก็จะอยู่ประมาณนี้ครับมีพี่ๆนะนักตกปลาก็กลับกันแล้วนะคะ มีทยอยกลับกันบ้างแล้วนะคะ นี่นะคะ ทางด้านนี้ก็ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ดูลูกหมานะคะลูก <laughs> โอ้ยอะไรนะลูก ดูนี่ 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 ดูนี่นี่น้องหมา พ่อหมาลงน้ำเล่นน้ำแล้ว พ่อหมาลงเล่นน้ำแล้วนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศ <laughs> โอ้ดูนี่ดูนี่ดูนี่ น้ำเย็นมากเลยนะคะนี่เนี่ยดูด้วยนะครับดูนะน้ำแบบน้ำน่าลงไปเล่นมากเลยนะนี่ น่าว่ายน้ำเล่นมากๆเนี่ยบรรยากาศแบบน่า ว่ายน้ำเล่นมากๆเลยนี่เป็นไงเอามาอาบน้ำก่อนเอามาอาบน้ำก่อนเอามา อาบน้ำไหมลูก นี่คิมจะเอามาอาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อนเร็วๆอาบน้ำก่อนเร็วๆอาบน้ำก่อนไหมลูก เนี่ยนะคิมก็จะพามาอัปเดตนะคะ ปลาที่ได้วันนี้นะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างว่าจะได้ กี่ตัวแล้วนะคะมาอัปเดตปลากันนะคะ นี่นะคะ ก็จะมาอัปเดตปลากันที่ได้วันนี้นะคะ ท่านผู้ชมท่านใดนะคะที่สน ใจ ที่จะหาพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจตกปลานะคะคิมก็ขอเชิญชวนได้นะคะเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์โซนวัดเขาพระนะคะ มาได้นะคะ ตอนนี้ก็ยามเย็นแล้ว เดี๋ยวคิมก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมาชมปลาที่ได้วันนี้นะคะว่าจะได้กี่แต้มนะคะ นี่นะคะสำหรับปลาวันนี้นะคะ จอยเอาหลักอันนั้นออกให้หน่อย นี่นะคะเดี๋ยวคิมจะให้จอยเอาหลักออกนะคะเดี๋ยวคิมจะให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะได้รับชมนะคะ ปลาเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะสำหรับ วันนี้นะคะหมายนี้นะคะ นี่นะคะสำหรับวันนี้คิมก็จะ นี่นะครับหมายนี้นะคะวันนี้ ดูตัวสวยๆนะคะ นี่นะคะตัวสวยๆ ตัวสวยๆนะคะนี่นะคะ นี่นะคะนี่ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นได้ นี่นะคะสำหรับวันนี้ก็ได้ อยู่นะคะนี่นะคะ ที่สำหรับจะมีนี่นะคะ นี่ ตัวสวยๆนะคะวันนี้สำหรับวันนี้นะคะ วันนี้หมานมากเลยนะคะสำหรับวันนี้ตั้งแต่ตกปลามานะคะวันนี้ได้เยอะที่สุดนะคะวันนี้นะคะ นี่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ นี่นะคะ นี่ก็มาได้อีกหนึ่งแต้มแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่สำหรับ นี่นะคะปลา สวยๆนะคะ ยามเย็นยามเย็นปลาเข้าดีนะคะ ได้เพิ่มอีกหนึ่งแต้มแล้วนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจกำลังมองหาพื้นที่ตกปลานะคะคิมก็ขอเชิญชวนมาได้นะคะเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะโซนวัดเขาพระนะคะ หมายสวยๆมากเลยค่ะด้านนี้ก็จะมีพี่ๆน้าๆนักตกปลานะคะ มาทำการตกปลากันนะคะ วันนี้อบอุ่นมากเลย จะมีพี่ๆน้าๆนักตกปลาก็เยอะอยู่นะคะ มาตกกันนะคะ นี่นะคะ ด้านนี้นะคะ สำหรับด้านนี้ก็มีพี่ๆน้าๆนักตกปลาก็ เริ่มกลับกันแล้วนะคะ เริ่มทยอยกลับกันแล้ว เพราะว่าตอนนี้ ก็เย็นแล้วนะคะ ด้านนี้นะคะ บรรยากาศดีมากเลยลมจะพัดแรงขึ้นมากอีกหน่อยนะคะ ผู้ชมทุกท่านนะคะดูนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ ต้องขออภัยเลยค่ะ พอดีคอแห้งไปนิดนึง ดื่มน้ำเสียงดังไปนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ท่านผู้ชม ยามเย็นนะคะ ด้านนี้ก็นี่นะคะนี่ด้านนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะตะวันเริ่มจะพ้นภูเขาแล้วนะคะ นี่นะคะ ตะวันเริ่มจะพ้นภูเขาแล้วนะคะ วันนี้หมานมากๆเลยนะคะ วันนี้ตั้งแต่ที่ตกปลามาวันนี้ก็หมานมากๆนะคะ วันนี้นะคะ เนี่ยคะมองไปไกลๆก็จะเห็นเรือนะคะ เรือ ชาวบ้านชาวประมงนะคะ มาทำการอาจจะลงไข่ลงอวนกันนะคะ อยู่กลางนู่นนะคะ มองเห็นด้วยกันนะคะ เพราะว่ายามเย็นก็มักจะเป็นแบบนี้นะคะ ชาวบ้านชาวประมงก็มาทำการประมงลงอวนลงไข่กันนะคะ บางทีก็ดักกุ้งแม่น้ำกันนะคะ คิมก็ขอฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะที่รับชมอยู่ในขณะนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ติดตามให้คิมด้วยนะคะคิม ขอบคุณมากค่ะ ถ้าคลิปนี้นะคะผิด พลาดประการใดนะคะก็ต้องขออภัยด้วยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ มือใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะคิมก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสำหรับเดี๋ยว โอกาสหน้านะคะคิมจะมาทำคลิปใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย